สวัสดีเพื่อนด้วยนะในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดไลค์ยอดถูกใจของโพสต์ TikTok นะผมทำยังไงว่าดูได้เลยนะอันดับแรกเพื่อนคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ KM-SOCIAL ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิปเดียวจะเป็น QR code ด้านล่างสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนต้องกดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้ามาแล้วกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็ได้นะกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะผมเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนมีส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะผมแล้วก็เลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มในส่วนของ ยอดไลค์ยอดหัวใจตรงนี้ได้เลยนะผมเอาคลิกเข้าไปได้เลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อสนใจถูกใจได้เลยนะผมในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok นี้เพื่อจะเพิ่มยอดไลค์ยอดถูกใจได้เลยนะ เป็นคลิปวิดีโอ TikTok ตรงนี้นะผมตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ 90 ไลค์เองเท่านั้นนะผม copy ลิงก์ด้านบนนี้นะผมแล้วกดวางลิงก์ตรงนี้ได้เลยแล้วใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มสัก100 ไลค์แล้วกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะ คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอนะเดี๋ยวจะขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อจะบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่เป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมสายบนตรงนี้เป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับตรงกลางเป็นรายละเอียดต่างๆนะผมด้านล่างตรงนี้นะผมก็จะเป็นสถานะนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะบอกอาจจะมี 4 ช่องทางการเติมเงินให้เพื่อนเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet สแกน QR Code อ่างเปา Wallet หรือว่า Cryptocurrency นะเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน QR Code และกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมมากดเติมเงินได้เลยนะผมขึ้น QR Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมก็มาที่เมนูนี้ได้เลยนะเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าส่งตั๋วไปได้เลยหรือเพื่อจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมขวาบนก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์เนี้ยคลิกเข้าไปได้เลยก็จะเป็น QR code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะผมแอดมินพร้อมตอบเพื่อน 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับอันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะซีรีส์หนังจีนนะผมเพื่อนใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบ 500 บาทนะผมก็สามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผมก็มีเพื่อนเรื่องมากถึง 700 กว่าเรื่องกันเลยทีเดียวนะผมถือว่าสุดยอดมากๆเลยเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์สามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะครับตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของ TikTok เพิ่มยอดไลค์ที่ผมเพิ่มไปนะจะเพิ่มมาแล้วเรามาเช็คดูก่อนนะตอนนี้ 90 ไลค์แล้วกด refresh ดูเลยแล้วกันนะครับ กำลังทยอยเพิ่มแล้วนะผมเป็น105ไลค์แล้วนะผมเดี๋ยวผมจะรออีกสักพักหนึ่งนะผมให้ยอดไลค์ของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปนะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะผมตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดไลค์ยอดถูกใจของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมเราจะได้ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมไม่นานมากนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะยอดไลค์ยอดถูกใจของเราก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะเว็บไซต์ KM Social นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok นะก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ